มาปิดท้ายด้วยว่าที่หุ้นน้องใหม่ที่กำลังจะเข้าซื้อขายในตลาด mai นะครับเป็นบริษัทที่ชื่อว่า
ค่ะ
GFC หรือว่า Genesis Fertility Center นะครับเป็นผู้ให้บริการการช่วยเหลือผู้ที่มีบุตรยากนะครับแล้วก็ตั้งเป้าว่าจะระดมทุนเพื่อที่จะนำไปใช้ในการขยายสาขาใหม่แล้วก็เพื่อที่จะรองรับกับลูกค้าที่จะเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะจากต่างชาติในอนาคตครับสำหรับ Genesis Fertility Center หรือชื่อย่อคือ GFC นั้นอยู่ในธุรกิจการให้บริการทางการแพทย์สำหรับผู้มีปัญหามีบุตรยากนะครับมีการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ของประเทศไทยเริ่มตั้งแต่การให้คำแนะนำคำปรึกษาตลอดจนการเลือกวิธีการรักษาที่เหมาะสมมีทีมแพทย์และก็นักวิทยาศาสตร์ผู้ชำนาญการที่มีประสบการณ์ด้านเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ครับกลุ่มลูกค้าหลักๆก็คือกลุ่มผู้ที่สนใจอยากมีบุตรทั้งคนไทยและก็คนต่างชาติ GFC นั้นจะเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนแก่ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือ IPO 60 ล้านหุ้นครับมูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ 50 สตางค์คิดเป็นร้อยละ 27.27 ของจำนวนหุ้นสามัญที่ออกและเรียกชำระแล้วทั้งหมดของบริษัทภายหลังการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนในครั้งนี้ครับคาดว่าจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ mai ได้ภายในปี 2566 และ GFC ถือเป็นหนึ่งในผู้นำมาการให้บริการทางการแพทย์สำหรับผู้มีบุตรยากรายแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยคุณกรพัฒน์อัจฉริยะมานีกูลครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ GFC ให้ข้อมูลว่าการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ mai ในครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญในการขยายธุรกิจของกลุ่มบริษัทเพื่อจะเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถโอกาสการเติบโตในอนาคตสู่การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ที่ดีที่สุดภายใต้นวัตกรรมและเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ เม็ดเงินที่ได้จากการระดมทุนในครั้งนี้ GFC จะนำไปใช้ในการชำระคืนเงินกู้ยืมจากสถาบันการเงินที่นำมาใช้ลงทุนขยายธุรกิจรวมทั้งการลงทุนในสาขาย่อยอื่นๆตามพื้นที่ต่างจังหวัดที่มีศักยภาพและมีฐานลูกค้าผู้มีบุตรยากเพื่อจะขยายพื้นที่การให้บริการเพิ่มมากขึ้นก็จะเป็นการช่วยเพิ่มโอกาสในการขยายตัวสำหรับรองรับการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้เข้ารับการรักษาภาวะผู้มีบุตรยากทั้งชาวไทยและก็เป็นต่างชาติในอนาคตด้วย แล้วก็นำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการเพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการของกลุ่มบริษัทต่อไปในอนาคตนะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ทั้งหุ้นแล้วก็ทองคำด้วยค่ะ
ครับ